สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกๆคนนะครับเฮงเฮงรวยรวยครับสินเจยุอีสินนี้หัวใช้นะครับ เข้าสู่เทศกาลวัน ตรุษจีนนะครับกันอีกแล้วนะครับ กว่าพี่ๆจะ เรียกว่า วันนี้ มืดค่ำดึกหน่อยนะครับ กว่าจะได้มาอัปเดต นะครับ ก็ จัดการเรื่องของเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มีพระสวยมาให้ชมนะครับ ใครที่ ถามหาพระแหวกม่านนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์แหวกม่านลงกรุนะครับ เป็นแหวกม่านลงกรุก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ที่เขาก็ เล่นหากัน เป็นสากลนะครับ แบบนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่พิมพ์นิยมนะครับ ไม่ใช่พิมพ์นิยมราคาสูงสูงแพงๆนะครับ แต่ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ที่ลูกศิษย์ลูกหาก็ยอมรับเล่นหากันเป็นสากลนะครับ ว่าหลวงพ่อกวยได้สร้างได้ปลุกเสกเอาไว้นะครับ ในยุคแรกๆของหลวงปู่นะครับ แบบนี้แหวกม่านลงกรุนะครับ ใครที่ ชอบนะครับ ใครที่เล่นหา หรือว่าสะสมแต้มอยู่นะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นมารวิชัยนะครับ แบบนี้ มารวิชัยก็สภาพน่ารักครับ ราคาเบานะครับ สภาพน่ารักราคาเบานะครับ วันนี้ก็ มีของ rare item นะครับ อยู่หลายต่อหลายชิ้นนะครับ มี rare item อยู่หลายต่อหลายชิ้นนะครับ ก็ ของที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้เจอนะครับ ต้องบอกว่า เดี๋ยวขอหาที่วางก่อน หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้เจอนะครับ เอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้น่าจะเป็น rare item นะครับ แต่ถามว่าสวยปี๊ดไหมไม่สวยปี๊ดครับ วันนี้จัดอยู่ในของหายากก็แล้วกันนะครับ ถามว่าปกโพพิมพ์นี้นะครับ ปกโพพิมพ์นี้ หายากมากไหม ก็ ประมาณหนึ่งนะครับ เป็นปกโพยุคแรกนะครับ เป็นปกโพเนื้อน้ำมันนะครับ ยุคแรกนะครับ แบบนี้ หลังปี สองพันห้าร้อย นะครับ หลังปี สองพันห้าร้อย แต่องค์นี้ที่หายากนะครับ ก็คือด้านหลังนี่นะครับ เห็นไหมครับ มองเห็นไหมครับ เห็นภาพชัดไหมครับ ก็อันนี้ถ้าถ้านี่ครับ เป็นยันพุทธซ้อนนะครับอ่าเป็นยันพุทธซ้อนคือหลวงปู่จานมือไว้ให้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ คือเป็นยันพุทธซ้อนที่หลวงพ่อกวยจานมือไว้ให้นะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่า โอกาสที่จะเจอแบบนี้หายากมากนะครับ แล้วก็ เรารู้ๆกันอยู่นะครับ ว่าถ้าลักษณะนี้เนี่ยนะครับ เราเจอ เราเจอพระของลูกศิษย์คนสนิทใกล้ชิดของหลวงปู่เข้าให้แล้วล่ะนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นเลขสายลายยันพุทธซ้อนแบบนี้นะครับเนี่ย พระองค์นี้นะครับมั่นใจได้เลยว่าแต่แรกเริ่มเดิมทีน่าจะเป็นพระของคนสนิทหรือว่าเป็นพระลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดนะครับถึงจะได้ยันพุทธสอนที่คม ขนาดนี้นะครับ นี่ครับหลายคนตามหาแบบนี้นะครับ หลายคนตามหาแบบนี้ใจจริงผมก็อยากจะเก็บไว้สักชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยได้เจอแบบนี้นานแล้วก็หายากนะครับหายากมากแบบนี้นะครับ แต่ก็ คือ เราก็ได้บอกไว้แล้วนะครับว่าเราเองเป็นคนกลางเป็นสะพานบุญนะครับก็คือได้มาเนี่ยผมก็จะมา บอกกล่าวเล่าสิบนะครับจะมาบอก เอ่อให้กับ คนที่อาจจะมีเจ้าของที่แท้จริงนะครับอาจจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าคนคือคนที่เขามีวาสนากับกับพระองค์นี้นะครับแต่ถ้าไม่มีใครรับ หรือไม่มีใครพบเห็นอาจจะบังหูบังตาก็ถ้ามาถึงผมก็ยินดีเลยนะครับขายก่อนนะครับก็พูดกันแบบภาษาชาวบ้านฟังง่ายๆก็คือขายก่อนแต่ถ้าไม่มีคนรับก็เสร็จโจรนะครับพระเนื้อน้ำมันจัดยันพุทธซ้อนขนาดนี้นะครับ ปกโพครับลมเย็นแน่นอนครับหลวงปู่จานไว้เต็มหลังขนาดนี้นะครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบแบบนี้ก็ทักมานะครับผมบอกเลยว่านี่ rare item มากนะครับ อ่า ถือเป็นของหายากอีกชิ้นหนึ่งนะครับถือเป็นของหายากอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยแบบนี้นะครับ อืม ผมบอกเลยนะครับแบบนี้ไม่ใช่ของหาง่ายนะครับ เอาละ นะครับมาถึงพระศิวลีเนื้อน้ำมัน พิมพ์นี้กันบ้างนะครับหลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วนะครับเพราะว่าผมมีอยู่องค์หนึ่งก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับคือซื้อตลอดนะครับเป็นพระศิวลียุคแรกนะครับ ยุคแรกนี่ครับยังห้อยประคำอยู่เลยเห็นไหมครับอืม นี่ครับยังห้อยประคำอยู่เลยเห็นไหมแล้วก็มีหน้าตาชัดด้วยนะองค์นี้มีหน้าตาชัดเลยนะครับนี่ นะครับเป็นพระศิวลียุคแรกแบบนี้นะครับ สวยๆเป็นเนื้อน้ำมันผสมว่านครับ เป็นเนื้อน้ำมันผสมว่านสวยมากนะครับแบบนี้ นี่ครับใครที่ ชื่นชอบนะครับพระศิวลีนะครับก็ นี่เลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ ไม่ควรพลาดครับเป็นพิมพ์โบราณนะครับเป็นพิมพ์โบราณผมแอบเก็บไว้องค์หนึ่งแล้วนะผมแอบเก็บไว้องค์หนึ่งแล้วเพราะว่า นานๆจะเจอสักทีนะครับนี่เป็นยุคแรกๆเลยนะครับเห็นไหมครับยังเป็น ยังเป็นลูกประคำอยู่เลยนะครับพระศิวลีนี่ยังห้อยลูกประคำอยู่เลยเห็นไหมครับ ยังไม่ได้เป็นย่ามเลยเห็นไหมอืม พระสวยมากครับ นะ มีมาให้ตลอดมีมาเสิร์ฟให้ตลอดนะครับของดีของหายาก พระรอดนะครับถอดพิมพ์พระรอดมหาวันนะครับตรงนี้ ถอดพิมพ์พระรอดมหาวันอ่า ใครที่เล่นหา หลวงพ่อกวยพิมพ์นี้นะครับเป็นถอดพิมพ์พระรอดนะครับถอดพิมพ์พระรอดมหาวันยุคต้นเนื้อน้ำมันครับ นี่ครับเนื้อน้ำมันสวยน้ำมันจัดจ้านมากนะครับเนื้อน้ำมันแบบโพเก้านะครับ หายากแล้วนะครับพบเจอน้อยแล้วนะครับที่เนื้อน้ำมันจะ เนื้อน้ำมันจะจัดจัดขนาดนี้นะครับเนื้อจัดขนาดนี้ นะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นพระรอดนะครับพระรอด ถอดพิมพ์พระรอดกุมหาวันนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับสวยๆครับใครชอบพิมพ์นี้นะครับหายากอยู่นะครับเนื้อน้ำมันจัดๆสวยๆหายากนะครับ ก็ ทักทายกันเข้ามาครับ ทักทายกันเข้ามานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งองค์ครับ หลายคนถามหาอยู่เสียดายมากครับ เสียดายมากองค์นี้ผมบอกเลยผมเจอปุ๊บผมเสียดายมากแต่ก็ ซื้อมาครับไม่เป็นไรครับก็บางคนรับได้ก็ บางคนรับได้เพราะพิมพ์นี้สวยมากเห็นไหมครับเนื้อติดชัดเจนมากนะครับแต่ว่าตรงนี้รู้สึกว่าตอนถอดบล็อกน่าจะ น่าจะหลุดไม้หลุดมือหรือว่าไปโดนอะไรบากข้างหน้าไปสักหน่อยหนึ่งนะครับแบบนี้ อ่า นะครับก็เป็นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าพระโดยรวมแล้วสวยมากครับ พระโดยรวมแล้วสวยมากเห็นครีบไหมครับเนี่ย พระโดยรวมสวยมากๆนะครับเนื้อหาจัดชัดเจน พระโดยรวมแล้วสวยมากเนื้อจัดเนื้อชัดเจนมากนะครับเนี่ย เป็นขุนแผนขี่หงพายเนื้อดินนะครับ นี่ครับ โอ้สวยมาก องค์นี้สวยเลยนะครับองค์นี้สวยมากๆเลยนะครับเสียดายนะครับหน้า หน้าโดนบากไปนิดหนึ่งนะครับอาจจะเป็นการผิดพลาดช่วงที่แกะแกะพิมพ์นะครับแต่ก็ถือว่าได้บูชาพระสวยเนื้อดีนะครับในราคาประหยัดก็แล้วกันนะครับในราคาประหยัดก็แล้วกันเพราะว่าถ้าสวยสมบูรณ์องค์นี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับพระสวยสมบูรณ์เนี่ยองค์นี้ไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับจับต้องยากเลยล่ะนะครับพระสวยขนาดนี้นะครับแพงเลยล่ะนะครับ พระสวยขนาดนี้นี่แพงเลยล่ะนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาถึงองค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายท้ายสุดนะครับสำหรับ คืนนี้นะครับสำหรับคืนนี้ก็เป็นของดี rare item นะครับเป็นของดี rare item ของหายากอีกชิ้นหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะ เคยเห็นแล้วนะครับแต่ว่าไม่ค่อยคุ้นสีถูกต้องนะครับปกติเนี่ยคุณจะเจอ หูใบสีนะครับหูใบสีปีหนึ่งสามเนี่ยนะครับเป็นพระ ขนาดสมเด็จนะครับก็คือขนาด ขนาดประมาณ ประมาณนี้แหละนะครับเป็นสมเด็จขนาดประมาณอย่างนี้แหละนะครับ ใครเคยเห็นแล้วนะครับใครเคยเห็นแล้วก็จะรู้นะครับหูใบสีปีหนึ่งสามนะครับเนื้อแหวกม่านนะครับเนื้อแหวกม่านปีหนึ่งสามก็จะมีขนาดสูงใหญ่กว่านี้นะครับแต่องค์เนี้ยเป็นพิมพ์คะแนนนะครับ เป็นพิมพ์คะแนนไม่เท่าไหร่เป็นเนื้อหายากนะครับเป็นเนื้อน้ำมันเป็นเนื้อคล้ายๆออกน้ำมันออกเนื้อจินดามณีนะครับ แล้วเป็นองค์ดำพิมพ์เล็กโอ้โห คือผมไม่รู้จะซับซ้อนยังไงครับคือบอกใต้ตามตรงว่าไม่รู้จะซับซ้อนยังไงคือโคตรหายากอ่ะพูดได้คำเดียว ขอพูดภาษาชาวบ้านแล้วกันโคตรหายากแล้วครับแบบนี้นะครับ อ่านะครับ ไม่ได้หาง่ายๆนะครับเนื้อแบบนี้นะครับไม่ใช่จะเจอง่ายๆหาง่ายๆนะครับ สวยมากครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่ามีสร้างสักกี่องค์ด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่ต้องบอกว่าไม่รู้ว่ามีสร้างมีสร้างไว้สักกี่องค์ด้วยซ้ำนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับงานนี้สงสัยจะได้อยู่กับเกียรติศักดิ์นานๆซะแล้วนะ เจอพระสวยระดับ แบบนี้นะครับอันนี้ต้องบอกว่าพรีเมียมสุดๆนะครับนี่ครับของ rare item เลยนะครับเนื้อดำๆแบบนี้นะครับเราไม่ได้เจอพิมพ์แบบนี้ ไม่ได้เจอเนื้อนี้มา โอ้โห ตั้งแต่ผมขายมาเนี่ยองค์ที่สองอ่ะอืม ผมพูดแบบนี้แล้วกันตั้งแต่ผมขายมาเนี่ยองค์เนี้ยองค์ที่สองอะนะครับ พระสวยมากครับ บางคนบอกไม่รู้ไม่เคยเล่น อะไรอย่างนี้นะครับ ลอง ลองดูแบบ ที่เคยเล่นนะครับลองดูแบบที่เคยเล่น ศึกษาดูนะครับมีอยู่ ห้าหก พิมพ์นะครับก็เรียกว่าหูใบสี หูใบสีปีหนึ่งสามนะครับมีอกตันอกใหญ่ อกโอ มีหลายอย่างนะครับองค์นี้นะครับมีหลายพิมพ์อยู่นะครับมีหลายต่อหลายพิมพ์นะครับแต่เนื้อนี้หายากมากนะครับ เนื้อนี้หายากมาก บอกเลยนะครับสุดจัดประหลัดบอกนะครับแบบนี้ นะครับต้องบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกลงทุนเลี่ยมทองครับอย่างเดียวครับเจอพระที่ เป็น เนี่ยครับพระแบบนี้นะครับ rare item แบบนี้ต้องลงทุนเลี่ยมทองอย่างเดียวนะครับ สุดยอดมากนะครับ นี่ครับเป็น limited edition นะครับแบบนี้ต้องบอกว่าเป็น limited เลยนะครับ เจอน้อยสร้างน้อยนะครับ ไม่ได้มีเอาละ มีหมุนเวียนเนี่ย สักร้อยองค์ได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะเราอาจจะพูดไปอาจจะดูพูดเวอร์ไปหน่อยแต่ไม่เคยเจอจริงๆนะครับ เคยเจอองค์ที่แล้วผมซื้อขายผ่านมือมาแล้วหนึ่งองค์ แต่เป็นขนาดปกตินะครับก็คือขนาดปกติ ไม่ใช่ขนาดนี้ไม่ใช่ขนาดแบบนี้นะครับไม่ใช่เล็กๆแบบนี้ นะครับองค์นี้จะเท่ากับพระพิมพ์คะแนนนะครับ องค์นี้จะเท่ากับพระพิมพ์คะแนนนะครับ สวยเดิมมาก โอเคครับ ละไว้เป็นที่เข้าใจใครที่ชอบวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับก็ สามารถแอดไลน์สามารถเพิ่มเพื่อนสามารถแบ่งปันสามารถ แชร์บอกกล่าวเล่าสิบกันไปนะครับพูดในสิ่งที่ ที่คุณรู้สึกนั่นแหละนะครับไม่ต้องอวยให้ผมนะครับ ไม่ต้องอวยให้เรานะครับพูดในสิ่งที่คุณเคยสัมผัสคุณเคยซื้อพระกับเรา คุณโอนตังมาเราส่งพระให้คุณจริงจังนะครับเราส่งพระเรา ไม่เคยโกงลูกค้านะครับลูกค้ารับพระไปก็ต่างคนต่างชื่นอกชื่นใจสบายใจได้พระแท้นะครับก็ขอบคุณมากที่ไว้ใจเพจบ้านกูมีดี FC นะครับ ก็จะ คงเส้นคงวานะครับจะทำให้เพจมัน ดูมีมาตรฐานมากขึ้นกว่านี้นะครับจะหาพระหลากหลายที่หลวงพ่อกวยสร้างปลุกเสกเอาไว้นะครับมาให้ชมกันให้ได้มากกว่านี้ก็ขอแรงสนับสนุนช่วยอุดหนุนซื้ออุดหนุนแนะนำด้วยนะครับขอบคุณมากเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมาก